ฮัลโหลสวัสดีครับดูสู่เป็นไทยครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการรับ Unturned 3.0 นะครับ โดยก็จะเข้าสู่โปรเจกต์ Unturned 3.0 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ อันนี้จะถ่ายตอนช่วงหลังจาก ทำ part ทุก part เสร็จมาหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการหลุดๆบ้างในคลิปนะครับ แต่ละ part นะครับมีการพูดแบบว่าจะสอนก่อนหน้านู้นหน้านี้แต่ผมเอามาสอนแล้วลง part แรกเลยนะก่อนจะมาคือเป็น part 0นั่นแหละครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ในการรับ Unturned 3.0 มานั่งเล่นนะครับ แต่ของผมแนะนำว่า ผมไม่รู้นะว่าของผมซื้อแบบ Gold Premium มาแล้วนะครับ มันก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันต้องมี Gold Premium หรือเปล่านะครับ แล้วก็เรามากดมาที่นี่ครับ เรากดมาที่ Unturned นี่ Unturned ของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เรากดมาหน้า Property นะครับ โดยเรานะครับ ให้เรามากดมาที่ Beta ครับ โดยปกติเนี่ยมันจะเลือกมาเป็นอันนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ มันจะเลือกอยู่แบบนี้อยู่นะครับ มันยังเพิ่งอัปเดตนะมันยังเพิ่งอัปเดตนะ มันจะเป็นเลือกแบบนี้อยู่ มันจะเลือกแบบนี้อยู่นะครับ นี่มันจะเลือกแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เรากดภาษาไทยภาษาอังกฤษออกก่อนนะครับ ให้เราใส่ password ของมันไปนะครับ เพื่อทำการรับตัวเกมนะครับ เป็นเวอร์ชัน3.0 นะครับ เป็นเวอร์ชัน3.0 นะครับ ของผมก็กลัวอยู่นะว่าถ้ากดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวแม่งตัวเกม error ขึ้นมานี่กู หัวมุ่นเลยนะครับเพราะเพิ่งถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับ ถ่ายเสร็จไปหลายตอนด้วยนะก็ฝากติดตามกับผลงานของโปรเจกต์ Unturned 3.0 ของผมด้วยนะครับ ผมว่าจะทำในช่วงที่แบบว่างๆแทน Minecraft ไปก่อนนะว่า Minecraft ตอนนี้มันเล่นแล้ว เริ่มมึนหัวนะครับ ไม่รู้เป็นไร เล่น Minecraft แล้วมึนหัวแบบปวดหัวเลยนะครับอัดจาก Gamer หัวไปทีเดียวนี่ผมแบบ มันมึนหัวมันมึนหัวนะครับ มันไม่ใช่อะไรนะครับ โดย Unturned 3.0 นี่นะครับ ต้องเอา password ส่วนนี้มารับนะครับ คือ Open นะครับ Open Sesame อะไรนี่แหละเนี่ย Open Sesame Map Internet กองอะไรไหมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องขอบคุณมากนะสำหรับใครที่ คือไปนั่งหาอ่านมาเนี่ยแล้วแบบอึ้งมากเลยอยู่ดี Unturned 3.0 มาเนี่ย ก็ชอบนะครับ นั่งเล่นแล้วก็ชอบดีนะ กด check code นะครับ check code ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรอ่ะเนี่ย active code นะครับ private beta preview นะครับ คุณกดมาเลือกอันนี้นะครับ แล้วกด close ไปนะครับ เด็ดดิลูก เฮ้ยมันดาวน์โหลดใหม่เลยเหรอ What จะบอกนะว่ากูต้องเข้าไปเล่นใหม่ คิดหนักสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องเข้าไปเล่นใหม่ใช่ไหม มึงอัปเดตมาทีเดียวนี่กูเขาต้องเข้าไปเล่นใหม่ปะ ฮ นี่คือต้องเข้าไปเล่นใหม่ปะ ไม่รู้นะครับก็ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวถ้าเข้าไปเล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นถือว่าทำตอนใหม่ด้วยนะครับคือตามจริงเนี่ยทุกคลิปอะอัพจะอัพไปจะตัดต่อแล้วนะครับก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงตัดต่อเนี่ยมันจะเป็นแบบ อย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือ ถ้าเริ่มมา part ใหม่เนี่ย คุณอาจจะรู้ได้เลยว่าไอ้ part เนี้ยมันเป็น part ที่เท่าไหร่นะผมจะไม่บอก part ก่อน ผมขอไม่บอก part นะว่าผมถึงทำมาถึงตอนไหนแล้วนะครับให้คุณติดตามไปก่อนนะครับถ้าคุณเห็นว่าอันไหนแม่ง remap ตอนไหนอ่ะนั่นแหละครับ นั่นคือช่วงนั้นแหละครับนี่คือผมถ่ายใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับก็โอเคครับสอนแค่นี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับช่วยติดตามโปรเจกต์ Unturned Preview 3.0 ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย